ในขณะที่ทีมสามสหายผจญต้นน้ำดูเหมือนว่าจะตกลงกันไม่ได้ครับว่าใครจะทำอะไรผมจึงเข้าไปช่วยแนะนำครับ
เรามีกันกี่คน
สามค่ะ
มีกันสามคนนะครับยังเหลืออีกที่ต้องทำอีกอะไรบ้างอ่ะ
ทำแบบให้ผักมันสะอาดแล้วก็เอามาใส่ก่อนนะแล้วก็ไปล้าง
อ่า อ่า
ขูดมะพร้าว
เตรียมน้ำกะทิ
ตำเครื่องแกงค่ะ
พี่ให้พวกเราคุยคุยตกลงกันเองเรามีสามคนจัดการให้มันลงตัวที่สุดนะครับอ่ะ
เนี่ยถ้าเราไปล้างเสร็จใช่ไหม แล้วเราก็ทำเสร็จแล้วเราก็มาตำตำตำอันนี้ แล้วก็ไปขูดมะพร้าว แล้วก็เอาหอยมาแกง
ขูดมะพร้าวเดี๋ยวเราขูดให้ไหม
ไอ้ขูดมะพร้าวนะ เอง
อย่าถือมีดได้ไหมน่ากลัวมากเลย
ช่วยกันช่วยเรานะ โอเคนะ
ถึงวลิตจะเอ่ยปากขออาสาขูดมะพร้าวแต่ในความเป็นจริงแล้ววลิตไม่รู้เลยครับว่าจะต้องทำอย่างไรกับกระต่ายขูดมะพร้าวตัวนี้
ลิศรู้ไหมว่าไอ้เจ้าตัวที่เรากำลังขูดอยู่เนี่ยคืออะไร
ไม่
ไม่รู้แล้วที่เราถูกขูดอยู่เนี่ยเราคิดว่าเราขูดเป็นไหม
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับ
การสอนให้เด็กๆอย่างวลิตได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนผู้ใหญ่ควรทำอย่างไรคุณหมอมีเทคนิคง่ายๆมาแนะนำครับ
คือง่ายๆก็มีอยู่สี่ขั้นตอนนะฮะอันที่หนึ่งเลยก็คือการทำให้เห็นเป็นแบบอย่างโดยที่เด็กเองก็จะเป็นผู้สังเกตการดูอยู่ว่าคนที่เป็นต้นแบบนั้นนะเขาทำอย่างไรบ้างอันที่สองก็คือดึงเขาเข้ามาเป็นผู้ช่วย แล้วก็ขั้นตอนที่สามก็กลายเป็นว่าเปิดโอกาสให้เขาลงมือทำขึ้นมาแล้วสุดท้ายเขาก็สามารถทำได้ ขั้นตอนมันก็จะมีอยู่สี่ขั้นตอนแต่จุดสำคัญที่สุดจะอยู่ที่ขั้นที่หนึ่งและสามขั้นที่หนึ่งก็คือการให้เห็นเป็นแบบอย่างเนี่ย พี่เลี้ยงแล้วก็พ่อแม่เนี่ยต้องทำด้วยความใจเย็นจริงๆฮะใจเย็นอดทนแล้วก็ช้าๆชัดๆครับคืออย่าใจร้อนแล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าเพราะเด็กการรับรู้ของเด็กแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันถ้าเรามีความใจเย็นอดทนแล้วก็ช้าๆชัดเจนพร้อมคำอธิบายเด็กได้เห็นขั้นตอนทุกอย่างอย่างละเอียดเนี่ยเขาจะสามารถซึมซับได้และมาขั้นที่สองอีกการหนึ่งที่มีความสำคัญมากก็คือว่าการเปิดโอกาสให้ลงมือทำครับจะเป็นแค่ผู้ช่วยจะเป็นแค่ผู้สังเกตการแต่มันจะไม่สมบูรณ์เลยถ้าเขาไม่ได้ลงมือทำและการลงมือทำหน้าที่ของพี่เลี้ยงก็คือต้องให้แรงเสริมบวกด้วยเพื่อให้เกิดเป็นกำลังใจแล้วสุดท้ายเขาก็ทำได้ครับ
ดังนั้นพี่เลี้ยงอย่างผมก็เลยใช้เทคนิคที่คุณหมอว่านี้กับวลิตครับ
อ่าพี่จะทำให้ดู เรานั่งค่อมนะครับนั่งค่อมกระต่ายของมะพร้าวแล้วก็ใช้สองมือเนี่ย จับตรงตรงเปลือกของกะลามะพร้าวไว้นะแล้วก็ใช้ด้านข้างเนี่ยขูดเข้าไปตรงนี้ ตรงที่มันเป็นเป็นเป็นซี่ของกระต่ายขูดมะพร้าวนะครับ ขูดไประวังมือนะมือต้องอยู่ข้างนอกตลอดนะอ่าขูดไปมันก็จะได้เป็น ฝอยของมะพร้าวฝอยเล็กๆใช่ไหมครับอ่าเจ้าฝอยมะพร้าวนี่แหละพอเราขูดไปเยอะๆเนี่ยเราก็จะนำไปคั้นเป็นน้ำกะทิได้ถ้ามันเป็นเปลือกหนาๆอย่างนี้เนี่ยคั้นยากไหม
ยาก
ยากแต่ถ้าเป็นฝอยๆอย่างเงี้ยถ้าเรามันไปบีบแล้วก็คั้นออกมาเนี่ยน้ำกะทิออกมาง่ายไหม ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นกระต่ายขูดมะพร้าวนี่แหละก็เป็นเป็นภูมิปัญญาที่คนโบราณเขาสร้างมาเพื่อที่จะบีบน้ำกะทิคั้นน้ำกะทิจากมะพร้าวได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวเราลองทำดูไหมค่อยๆฝึกทำไปนะ ลองดู
การเริ่มต้นกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยอาจจะไม่ถนัดมือไปบ้างแต่เมื่อได้เห็นตัวอย่างที่ถูกต้องและได้ลงมือทำด้วยตัวเองโดยมีผู้ใหญ่คอยให้กำลังใจพร้อมคำแนะนำอย่างใจเย็นก็ทำให้วลิตภาคภูมิใจกับการขูดมะพร้าวด้วยภูมิปัญญาดั้งเดิมได้สำเร็จครับ
รายงานความคืบหน้าของยุทธภูมิกระทะแตกตะหลิวหักนะครับตอนนี้ทีมคลองเรือมหาสนุกนะครับน้องท็อปก็เริ่มตั้งน้ำเพื่อที่จะรอเอาผักกูดมาลวกให้สุกนะครับส่วน น้องคิวแล้วก็น้องอุ๊บอิ๊บนะครับตอนนี้เตรียมเครื่องยำรอนำมายำนะครับส่วนทางด้านของสามสหายผจญต้นน้ำนะครับการ์ตูนแล้วก็น้องสายนะครับตอนนี้เมามันกับการตำเครื่องแกงอยู่ครับ อ่ะทีมนี้ดูทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับมีน้ำเดือดรอลวกผักใช่ไหมผักนี้ล้างหรือยังครับ คิดว่าสะอาดหรือยัง สะอาดแล้วนะเครื่องแกงเครื่องยำเป็นไงบ้างครับคิว
ครับกำลังรอใส่กะปิอยู่ครับต้องตำให้ละเอียดก่อนครับ
โอ้โห อือหืออ่าอ่าอ่าอุบิบ ใครจะรับหน้าที่เป็นคนลวกผักครับ
ให้ ท็อปดีกว่า
ให้ท็อปดีกว่าทำไมอ่ะ
เขาทำเป็น
ท็อปทำเป็นแล้วท็อปท็อปวิธีลวกผักของท็อปต้องทำไงครับ
เอาพอให้มันเหี่ยวครับ
ให้มันเหี่ยวใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วจากนั้นทำไงต่อ
แล้วก็ตักออกมาแล้วก็แช่น้ำเย็นครับ
ในระหว่างที่ทั้งสองทีมนะครับกำลังทำอาหารอยู่อันนี้เป็นคณะกรรมการตัวน้อยๆนะครับคอยเฝ้าสังเกตการณ์ อ่ะเด็กๆตอนที่พี่ๆเขาทำอาหารอยู่เนี่ยเราดูซิว่าทีมไหน ไม่ต้องนั่ง <laughs> ยืนเออเราดูซิว่าทีมไหน สะอาดมากกว่ากันดูซิ อ่าอ่ะดูดีๆดูดีทีมนี้เป็นยังไงบ้างออฟทีมนี้
ไม่มีอะไรหกเลย
ไม่มีอะไรหกเลยใช่ไหมอ่ะแล้วทีมนี้เป็นยังไงบ้างครับออฟ
มีมีมะพร้าวหก
มีมะพร้าวหกด้วยนะดูทีมไหนดูเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่ากัน
ทีมนี้
ทีมของคลองเรือมหาสนุกใช่ไหมครับเราให้คะแนนทีมไหนนำมาก่อนเลย
โรงเรียนมหาสนุก
คลองเรือมหาสนุกใช่ไหมครับแล้วฟ้าล่ะ ชี้สิอ่าทีมคลองเรือมหาสนุกเหมือนกันใช่ไหมครับอืมงั้นเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเตือนทีมของสามสหายผจญต้นน้ำให้ว่าต้องควรจะทำยังไงนะอ่า
ห้าล่ะ
สามสหายผจญต้นน้ำครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยพี่สำรวจเสียงจากคณะกรรมการตัวน้อยมาบ้างแล้วนะฮะผลสรุปว่า โต๊ะพวกเราเนี่ยยังค่อนข้างสกปรกอยู่ถ้าสมมติว่าพ่อครัวเนี่ยสกปรกเลยจัดของทุกอย่างสกปรกเราอยากทานไหม
ไม่อะ
ไม่อยากทานใช่ไหมเพราะฉะนั้นพ่อครัวที่ดีควรจะเป็นยังไงครับ
มีความสะอาดครับ
ถูกต้องควรสะอาดแล้วก็จัดของให้เป็นระเบียบใช่ไหมเวลาหยิบจับอะไรจะได้ใช้ง่ายใช่ไหมครับเราควรจะทำยังไงดี
ทำความสะอาดครับ
นั่นแหละเยี่ยมมากครับ ตลอดสามชั่วโมงของการแข่งขันยุทธภูมิกระทะแตกตะหลิวหักได้ดำเนินไปอย่างเข้มข้นครับและตอนนี้ทั้งสองทีมเริ่มเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วครับ
ชิมคนในพื้นที่น่าจะรู้ดีว่าแบบ
นั่นแหละ ขาดอะไรใส่เข้าไป
จืด
ใครคนใครเป็นคนคน
ต้นน้ำ
อร่อยมากเนาะ
ไม่มีเลยรสเลย ใส่ส้มจี๊ดก็ได้เนี่ย
ไม่อ่า อ่าอ่า
เรารู้สึกว่าพอพอแล้วเนี่ยเราก็บอกพี่ได้เลยนะ
ใช่ไหมเนี่ย ให้คนอื่นชิมมั่งไม่ได้นะ
ครับเป็นไง ตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาห้านาทีสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีการตัดสินโดยคณะกรรมการนะครับซึ่งตอนนี้ทั้งทีมคลองเรือมหาสนุกและก็ สามสหายผจญต้นน้ำนะครับก็กำลังคิด วิธีการนำเสนอแล้วก็ตกแต่งรูปร่างหน้าตาให้น่าทานแล้วก็วิธีการนำเสนอให้น่าสนใจกับคณะกรรมการครับ
วางไม่เป็น
เฮ้ยไม่ได้ เอาทิ้งเลย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับอ่าเอาละทั้งสองทีม จัดเตรียมโต๊ะให้เรียบร้อยแล้วก็ยืนอยู่ด้านหลังโต๊ะได้เลยครับพี่จะให้แต่ละคนนำเสนออาหารของทีมตัวเองเชิญเลยครับ
ก็ อาหารของเราครับใส่หัวใจลงไปในการทำครับ ทุกคนก็ตั้งใจทำครับตกแต่งสีสันสวยงามเป็นธรรมชาติครับ แล้วก็ความอร่อยนี่ก็ต้องชิมกันเองนะครับ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าถูกใจหรือเปล่านะครับ
ทำผักกูดนี้ส่วนมากส่วนใหญ่หนูจะช่วยกันทำอย่างตั้งใจแล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงาม ก็ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยก็เชิญชิมค่ะ
โอ้โหลีลาวาทศิลป์ของหัวหน้าทีมทั้งสองเรียกได้ว่าเฉือนกันไม่ลงเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเมื่อกรรมการได้ลองลิ้มชิมรสอาหารที่มาจากความตั้งใจของทั้งสองทีมแล้วจะว่าอย่างไรกันบ้างครับ
เปิดแล้วแกงหอยหกของเรา